ชาญนะครับ อ่ะวันนี้มาคุยเรื่องทองหน่อยนะครับเออวันนี้ก็มีเรื่อง <laughs> ตลกๆนะครับ วันนั้น ทำคลิปสอนในเรื่องหาเงินจากทองคำครับวันนั้น ทองราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ แต่ อันนี้ก็ตลกเหมือนกันนะไป มาซื้อ ไม่ได้เยอะนะครับ สุดท้ายมา วันนี้ทอง ตอนนั้นก็ผมก็ สองจิตสองใจนะครับ เอ้ยมันจะแพงไหมไปสองหมื่นเก้าพันก็เก็บสามหมื่นนะคุณ วันนี้ ปรากฏว่านะครับ คุณมาดูราคาทองคำวันนี้ สิบเอ็ดโมงนะ สามหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบนะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยคุณก็คิดดูครับ แปดร้อยกว่าบาทนะครับ ตอนหนึ่งบาทนะ แปดร้อยหนึ่งบาทเออยัง ข้ามขำอ่ะนึก วันนั้นถ้าใจกล้านิดก็โอเคนะครับ ฉะนั้นวันนี้ผมจะบอกท่านว่า ทองคำวันนี้ แกว่งสูงนะครับ เนี่ยถ้าคุณ โหลดของฮั่วซิงเฮงมา คุณจะรู้ว่ามันแกว่งนะครับเนี่ย โอ้โห นี่ครับราคาแกว่งมากเลยครับเนี่ย ถ้าใครซื้อในระบบนี้ ก็ ซื้อได้เลยนะครับ จนถึง ตีสองนู่นนะ ครับ แน่คุณดูราคานะครับ ปรับขึ้นปรับลงปรับขึ้นปรับลงนะครับ ราคาไม่นิ่งนะครับ ฉะนั้น วันนี้คุณมีเงินนะครับคุณรู้เปล่าว่าทองคำช่วงเวลาไม่กี่วันเนี่ย กำไรเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ กำไรกับ สามเปอร์เซ็นต์ ร้อยได้เกือบสามบาทนะครับ หมื่นหนึ่ง ก็เกือบสามร้อยนะครับ แสนสามพัน ล้านก็เกือบสามหมื่นนะครับ ฉะนั้นวันนี้ คุณจะเห็นว่า หลายๆคนหรือหลายๆนักลงทุนครับ ทิ้งอะไรหลายๆอย่างนะครับมา พุ่งมาที่ทองคำครับเพราะเกิดจากที่ผม เคยบอกว่าเกิดจากวิกฤตของสงคราม อะไรก็ตามที่มันเซนซิทีฟหรืออ่อนไหวอ่ะ คนก็จะพุ่งมาที่ ทองคำ วันนี้เป็นอีกโอกาสของคุณครับ วันนี้ผมบอกว่าอำนาจมันอยู่ในโทรศัพท์แล้วนะครับ ทอง ตอนนั้นผมทำคลิปที่ผมเคยเล่าไปฟังแล้วว่า ที่เกี่ยวกับฮั่วซึงเฮงตอนนั้น มันใช้เงินประมาณแสนหก วันนี้เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ คุณสามารถทำได้ นะครับเริ่มต้น หนึ่งพัน บาทคุณสามารถทำได้นะครับทองออนไลน์วันนี้ถ้าใครสนใจนะครับ วันนี้ คุณมาเรียนนะครับหาเงินจากทองคำสนุกสนุกนะครับ อ่ะมาบีบให้คุณแค่นี้ครับสวัสดีครับ